อยุธยา เอฟ ซี ต้องกำใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยา FanZone ครับโซนของคนรักกีฬาและอยุธยา เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ครับน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเลกแรกแล้วนะครับอยุธยา เอฟ ซี มีโปรแกรมออกไปเยือน ครับซึ่งแข่งขันกันไปแล้วเมื่อช่วงเย็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับผลเป็นยังไงหลายท่านคงจะทราบไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามไฮไลท์การแข่งขันกันในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ครับเรามีไฮไลท์การแข่งขันระหว่างอยุธยา เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักรบขุนด่านนครนายก เอฟ ซี ครับซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นไปตามคาดครับอยุธยา เอฟ ซี ถล่มไปยับเยินครับห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับนั่นก็คือแข่งขันไม่จบครับนครนายก เอฟ ซี นั้นเหลือผู้เล่นไม่ถึงเจ็ดคนในสนามครับเพราะว่ามีตัวมาน้อยเหลือเกินนะครับมีมาแค่สิบสองตัวเจ็บแล้วไม่มีตัวเปลี่ยนลงมาทดแทนกันนะครับเหลือผู้เล่นต่ำกว่าเจ็ดคนก็ต้องเรียกว่าแพ้ไปในที่สุดครับยุติการแข่งขันไปในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับผลการแข่งขันเป็นยังไงภาพการแข่งขันเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ Star of the Week ครับหลายท่านเรียกร้องมาเหลือเกินครับกับดาวยิงสัญชาติแคเมรูนคนนี้ครับทีโอดอร์ยูยุนครับวันนี้เราไปจับเข่านั่งคุยกันแบบตัวๆเลยนะครับกับ ทีโอ ทีโอดอร์ยูยุนครับศูนย์หน้าของอยุธยา เอฟ ซี ครับแต่ว่าแต่ว่าครับย้ำอีกทีแต่ว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับสัมภาษณ์กันเป็นภาษาอังกฤษครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณอนันต์กิจระเวงจิตครับหรือว่าพี่เอนะครับตากล้องมือหนึ่งแห่งสโมสรอยุธยา เอฟ ซี เนี่ยนะครับมาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้ครับต้องขอบคุณพี่เอไว้ณที่นี้ด้วยครับทีโอดอร์ยูยุนครับเขาเป็นใครมาจากไหนครับมาอยู่อยุธยา เอฟ ซี ได้อย่างไรและเราไปสัมผัสกับความรักที่เขามีให้ต่อทีมอยุธยา เอฟ ซี และชาวอยุธยาครับกับช่วงนี้ Star of the Week ครับทีโอดอร์ยูยุน
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I
I am Theodore Yuyun from Cameroon, number twenty-eight Ayutthaya F C.
move, my emotion starts running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes.
Theodore, uh, how old you start to play the football?
I I played football since I was very young, maybe two years.
Two years.
Start to play football, but I decided to play football like a job two years now.
Two years on โอเคก็คืออย่างนี้ครับคือเขาเนี่ยเอ่อเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆเลยประมาณสักสองขวบสามขวบอย่างนี้แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะเล่นเล่นฟุตบอลเป็นอาชีพเนี่ยประมาณสามปีที่แล้ว
A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 la.
Wow, how about uh, why why you come to Thailand and chose the Thai leagues for for player?
I did not wish to come to Thailand first. I one agent brought me to Thailand because he said I would he wanted to take me to Europe.
อือฮึ
So he brought me to Thailand for two months to play a tournament and back to Europe.
อือฮึ
When I came here, I had a problem with him, so I had to stay.
อ๋อโอเคคืออย่างนี้ครับคือผมก็ถามเขาว่าเอ่อทำไมเขาถึงได้มาอยู่ที่ประเทศไทยก็คือขั้นแรกเนี่ยก็คือเขามีเอเย่นที่พาเขามาแล้วก็คิดว่าจะมาทดสอบฝีเท้าในประเทศไทยก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็จะได้ไปเล่นที่ยุโรปแต่ว่าเอ่อก็คือก็มีปัญหากับทางเอเย่นนิดหน่อยก็เลยอยู่ที่นี่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่
Sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna
And um uh, uh, อยุธยา เอฟ ซี is the first team that you come to play, right?
Yes.
ใช่ครับเอ่อก็คือเราเอ่อเทโดบอกว่าเขาเป็นมาเล่นที่ประเทศไทยเนี่ยมีอยุธยาเป็นทีมแรกแล้วก็อยู่มาตลอดเลย And uh, how how you come to อยุธยา for by your agent?
No. When I finished with my agent, I had a problem with him. So there was a football field near where I lived in Bangkok, Tamrong Thai, Samson.
อ๋อ that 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 the first
Yes, that's the f- so I went there.
อ๋อ
I was training at Tamrong Thai Samson. So coach phone the coach last year came to Tamrong Thai for little tournament.
อ๋อ
So after that, he brought me to Ayutthaya.
อ๋อโอเคครับก็คือถามเขาว่าเขามาที่อยุธยาได้ยังไงก็คือเขาเล่าให้ว่าหลังจากที่เขาได้ได้มีปัญหากับกับทางเอเย่นเนี่ยเขาก็ก็คือตอนนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ธำรงไทยแต่ว่ามันเป็นแค่ทัวร์นาเมนต์เล็กๆเท่านั้นเองครับแล้วก็อ่าก็เลยได้มีการติดต่อจากทางสโมสรอยุธยา เอฟ ซี เนี่ยให้มาอยู่ที่อยุธยาครับ
A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Push it, push it some more.
The last question. Okay, the last question. Uh, how you uh, uh, what that you want to talk with uh, fan club in Ayutthaya F C?
Uh,
Something.
yeah, I want to thank them for the support they give to the club, for the support they give to the players, and uh, we will continue to try to do our best on the field. And uh, even if I leave I, I leave Ayutthaya one day, I will have them in my heart.
โอเคครับ ก็คือเอ่อทีโอดอร์ฝากบอกกับแฟนคลับว่าขอบคุณมากสำหรับสำหรับเอ่อการที่คอยสนับสนุนเขาแล้วก็คอยเชียร์เขาอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะทำให้ดีที่สุดในเวลาที่เหลือทั้งหมดกับอยุธยาครับเอ่อหลังจากที่เขาได้เอ่อวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่ได้อยู่ที่อยุธยาแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บมันไว้ในดวงใจของเขาครับโอเค so thank you very much for joining.
Thank you very much.
Push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh. So I
ครับและนั่นก็คือประวัติของทีโอดอร์ยูยุนครับดาวเตะสัญชาติแคเมรูนครับมาเล่นให้กับอยุธยา เอฟ ซี เป็นสโมสรแรกในประเทศไทยครับแล้วก็คาดว่าจะไม่เล่นให้สโมสรไหนอีกแล้วนะครับเพราะว่าทีโอดอร์ยูยุนนั้นมีเอเย่นสนใจต่างๆมากมายครับแต่เขาเลือกที่จะอยู่อยุธยา เอฟ ซี ครับเขาบอกว่ามีความผูกพันกับที่นี่ครับอยุธยาและก็สุดทิ้งท้ายนะครับที่เขาทิ้งท้ายไว้เนี่ยถ้าหลายคนตั้งใจฟังเนี่ย